เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เรากับแฟนได้ไปเที่ยวเกาะล้านกัน แฟนได้ค้นหาที่พักจากเว็บไซต์แห่งหนึ่ง เราขอย่อชื่อที่พักว่าบีนะคะ ที่นี่น่าอยู่ รื่นรม มีสระว่ายน้ำด้วย ซึ่งห้องที่เราอยู่ อยู่ลึกสุดของที่พักเลย บรรยากาศภายในห้องค่อนข้างผิดหวัง ไม่สมกับราคา เพราะห้องก็ไม่ได้สวยอะไรมาก วิวก็ไม่มี แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะตั้งใจมาเที่ยวทะเล แค่มีห้องไว้อาบน้ำและนอนก็พอแล้ว เราก็ออกไปดำน้ำ ถ่ายรูปกันจนเหนื่อย พอตอนกลางคืน กลับมานอนด้วยความเพลีย เราก็ฝันค่ะ ฝันว่าแฟนปลุกเรา เพราะเจอผี เราก็ลืมตาตื่นขึ้นมา อันนี้ยังอยู่ในความฝันนะคะ เห็นหัวผู้หญิงอยู่บนเพดาน ย้ำนะคะ ว่าเห็นแค่หัว เพราะตัวไม่มี ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด แบบช้ำเลือดช้ำหนอง ผมยาวสยาย น่ากลัวมาก แต่เขาไม่ได้มาทำอะไรเรา เขาอยู่นิ่งๆ จ้องมาที่เรา ใบหน้าเขานิ่ง ไม่ได้โกรธหรือยิ้มให้ เราก็สะดุ้งตื่นค่ะ เหงื่อแตกเต็มตัว เรารีบปลุกแฟนเลยค่ะ ทีแรกก็ยังไม่อยากเล่าให้แฟนฟัง เพราะกลัวแฟนจะคิดมาก เลยแค่บอกเขาว่าไม่อยากนอนแล้ว ฝันร้าย ไม่กล้าหลับ กลัวฝันอีก เรากับแฟนเลยตกลงกันว่าจะนอนเล่นกันจนถึงเช้า จำได้ว่านอนดูซิทคอมเรื่องเป็นต่อกัน เพื่อให้ลืมและหายคิดมาก เราออกไปนั่งเล่นที่ระเบียงจนพระอาทิตย์ขึ้น เริ่มมีแสงสว่างบ้างแล้ว แฟนเราเลยบอกให้เราเล่าเรื่องที่ฝันให้เขาฟัง แฟนก็ปลอบใจว่าเราอาจจะคิดมากกันไปเอง แต่ด้วยความเพลียจากการไปดำน้ำกันมา ก็เลยหลับไปอีกรอบ ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ รู้ตัวอีกที ตอนได้ยินเสียงแฟนเราร้องอยู่ในลำคอ อืม ยาวมาก เรารีบตื่นขึ้นมาปลุกแฟนทันที แฟนลืมตาขึ้นมามองเรา หน้าซีด แล้วมองไปรอบๆห้อง เราเลยถามว่าเป็นอะไร แฟนบอกว่า เราโดนแล้วว่ะ ใจเรานี่สั่นไปหมดเลยค่ะ ตอนแรกแฟนไม่ยอมเล่า เพราะกลัวเรากลัวจนไม่กล้านอน แต่พอเราดูนาฬิกา แปดโมงเช้าแล้วค่ะ เราเลยบังคับให้แฟนเล่า เพราะไม่คิดจะนอนต่ออยู่แล้ว แฟนเล่าให้ฟังว่า ในขณะที่แฟนหลับ แฟนได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันอยู่ข้างหู พอแฟนเราตื่นขึ้นมา เห็นเป็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียงเรา แฟนรีบลุกขึ้นมาปลุกเรา แต่ผู้หญิงคนนั้นหันมามองหน้าแฟน แล้วขึ้นมากดตัวแฟนให้นอน แล้วนั่งทับ แฟนเราขยับตัวไม่ได้ ตะโกนก็ไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นใช้มือกดที่ไหล่แฟนไม่ให้ขยับ แต่แฟนบอกว่าไม่เห็นหน้า เพราะหัวของผู้หญิงที่ค่อมแฟนเลยหัวแฟนไปอีก แฟนเราดิ้นไปดิ้นมาจนหลุด แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หายไป แต่เขาไม่ได้หายไปไหนไกลเลยค่ะ จุดพีคคือผู้หญิงคนนั้นมาขึ้นค่อมเราแทน ไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่าที่หลับไม่รู้ตัว มิเช่นนั้นคงช็อกตายแน่ๆ แฟนเราพยายามเรียกเราให้ตื่น แต่แฟนเราสะดุ้งตื่นแทนค่ะ เหมือนฝันซ้อนฝันอีกที ผู้หญิงผมยาวหายไปแล้ว แต่เรื่องยังไม่จบค่ะ ผู้หญิงผมสั้นมา แฟนเราเจอหนักกว่าเรามาก สงสารเลย แฟนบอกว่าคราวนี้เป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นประมาณบ่า ยืนอยู่ปลายเตียงของแฟนเราค่ะ อายุน่าจะประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เขายืนนิ่งมาก แต่นิ่งได้ไม่นาน เขามองมาที่แฟนเรา แล้วทำท่ากระโดดขึ้นเตียงค่ะ ต้องเรียกว่ากระโจนเข้าใส่แฟนเราเลย แฟนเราตกใจ ตะโกนเรียกเราสุดเสียง จนเราได้ยิน แฟนบอกว่าตะโกนเรียกชื่อเรา แต่เราได้ยินเสียงแค่อือ เราเลยรีบปลุกแฟน มันพูดอะไรไม่ออก มันช็อก มันงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายเลยตัดสินใจกันออกไปกินอาหารเช้า เพราะไม่อยากอยู่ในห้องนี้แล้ว เราเดินออกมาจากห้องเพื่อไปกินข้าว เป็นจังหวะที่ห้องข้างๆเราเก็บข้าวของออกจากที่พักพอดี คนดูแลก็ทักว่าทำไมรีบออกจัง แต่พวกเขาไม่ได้ตอบอะไรค่ะ เพียงแต่ยิ้มอ่อนให้ เรารีบเดินออกไปเลย เรากับแฟนนี่มองหน้ากันเลยค่ะ แต่เขาอาจจะรีบไปจริงๆก็ได้ เรากินข้าวเสร็จก็รีบอาบน้ำออกไปทำบุญให้พวกเขาทันที บอกเลยว่ากลัวมาก ถึงขั้นจิตตก ตะโกนไม่ให้เขาตามออกมาจากห้อง ไม่ให้ตามขึ้นเรือ ไม่ให้ตามขึ้นรถกันเลยค่ะ ใครที่เคยเจอน่าจะเข้าใจความรู้สึกนะคะ มันปนโมโหเหมือนกัน ว่าทำไมต้องมาหลอกด้วย ตั้งใจมาพักผ่อนแท้ๆ วันต่อมาเลยรีบกลับบ้านกันเลย ไม่แวะอะไรแล้ว กลัวมาก พวกเราไม่รู้หรอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันคืออะไร เราอาจจะเพลียจนเกิดอาการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าผีอำก็ได้ แต่พวกเราไปพักที่ไหนก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ อาจเป็นเพราะว่าพวกเราไม่ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนอนก็ได้มั้ง สุดท้ายนี้ เรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาจะดิสเครดิตที่พักนะคะ แค่อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟัง และเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังค่ะ